มาค่ะทุกคนแกะกล่องเตาอบญี่ปุ่นที่ทุกๆบ้านต้องมีเพราะน่ารักมาก
มา
เป็นเตาอบที่เราสามารถหยิบใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ น้องคือเตาอบ Ricopa Toaster จาก Iris ohyama เป็นเตาอบมินิระบบไอน้ำความจุ สิบเอ็ด ลิตร ดูสิคะทุกคนแค่เห็นสีกล่องก็น่ารักไม่ไหวออกมามีคู่มือและใบรับประกันให้เรียบร้อยเลยค่ะ
เปิด
มาเปลี่ยนบ้านให้เป็นคาเฟ่กันไปเลยนะคะ
ค่ะ
จะอบขนมปังคุกกี้ พิซซ่าเบเกอรี่ ไก่อบหมูอบได้หมดเลย ฟังก์ชันก็ใช้ง่ายมากค่ะ ปรับไฟได้ สาม ระดับ กำลังไฟสูงสุด หนึ่งพัน วัตต์ค่ะไฟระบบไฟล่างไฟบนทำให้ความร้อนสุกได้ทั่วถึง
ใช้
มาพร้อมถาดใส่อาหาร มีระบบไอน้ำทำให้ขนมเนี่ยกรอบนอกนุ่มในนะคะ ใส่น้ำในช่องเล็กๆ
ตั้ง
เวลาอบได้สูงสุด หกสิบ นาที
น้ำหนัก
ตัวน้องยกง่ายๆแค่ สามจุดสอง กิโลค่ะ ให้สายไฟมายาวตั้ง หนึ่งจุดสอง เมตรให้เลือก
มี
สอง สีเลยทั้งสีชมพูแล้วก็สีครีมเตาอบที่ใช้ง่ายมากใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ
เป็น
กดไปใช้กันนะคะ